สิไปตำบักฮุง
ว่าจะไหนบ่เนี่ย
แม่ขั้วผัดผิดกัน
เอาเพิ่นคือสิผิดกัน
เพราะผิดจะไหนเนาะเสียงผงชูรสกัน
มันเหมือนสมัยเลยได้ครับ
เอาเสียงไว้แม่เนาะ
นะ
เสียงไว้ อีหามึงขึ้นกูมาเขากูก็เอาถอกใส่ยุบ
เอาใส่หอดมาเข่าพุ่นนี่
อุ้ยบ้านกุ้มจันก็จะใส่หอดมาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าข่อยเขาก็เหลียวเบิ่งอะครับแสดงแถวห้อนขาวหันมาทางนี้เนาะ
โอ้
บอกว่าแต่แต่สีเขียงใหญ่ปานใดเด้
ไปปีนอันหอกระจายข่าวไปทางอื่น โอ้โห
ไม่ยังอีก
คนมาหลายแต่มาหลายปะนี่ขี่ใช้ๆหละแม่ป้า
ใส่สวมตัวเพิ่นเตรียมไว้ทั้งพี่บักหลายครับส่วนทั้งพี่ก็มี
สวมยุทธานีก็มี
หรือขันบ่ไหวกับขวมไปหน้าปังก็ได้
เออความไปหน้าปังแต่ว่าขอร้องขอร้อง
ขอร้องยัง
อย่าสับไปนั่งหย่องยองขี่ลงคลองเด้อบ่แม่นแมวเด้ น้ำไหลโจกโจกจูหันแต่ว่าประตูอันเป็นห้องน้ำอยู่ทางคุณดีดี
ดีครับบ่
ตบซื่อๆประตูก็เปิดเองได้
มันเป็นอัตโนมัติบ่ครับ
เออระบบอัตโนมัติ
เอาขึ้นดีแท้
ระบบสัมผัส
สัมผัสแบบไหนครับ
สัมผัสกิน พ่อใหญ่ขายหมกทั่วดิน มันนี่จะได้ขายบ่
จะไปถามเราเห็นหยัง
เอากระถามข้าวตัวเมื่อวานนี่แกมันเอาตัวบ่รอด
เป็นหยังล่ะ
ผิดกันกับคนเบิง
โอ้ขายของกันสิพิษกันให้หยังครับ
ว่าผิดจะน้อยเหยียบสาดไปท่าฉี่เพิ่นแหม
เหยียบขี่ท่าศาสตร์
เอามากินกระถงแน่
ของซื้อของขายได้แม่
เออ
ของเราจะบาทอะไรนี่
ถงละเท่าไหร่เส้นไว้ปิดห้องจะไปเอา เออเอาให้ฮอดบอกวงไป
เออ
เออขอไปล่ำทางกันจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นจังได
ทางอื่นก็เจ้าห้ามดื่มเหล้าได้ในบริเวณวัด
แมนครับไปบ้านใดเพื่อนกันครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ข้ามเข้าบริเวณวัดและอาคารเรียน
แต่ว่าทางร้อยเอ็ดห้ามขายบอกม่วงในวัด
เออ
สงสัยทางคุณเขาเจ้าสิเมาบอกม่วงเราขากันคือได
โอ้ขอบคุณป้าได้มาไล่พร้อม อืดคือดีแท้
มาเด้อขวัญเอ
อื้ดป้าน้องก็สิได้ให้ได้ขอบคุณพี่สาวนะครับขอให้สวยๆขอให้รวยๆยิ่งๆเด้
ย ขอบพระ เอ
อขอบคุ้ณครับ
ยเบิด นี่ละนี่ละมาเด้อคนได้เปิดวงมานี่ขอกระไดแต่ละมาไล่
จาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงพนะกำลังใจพ่อยุทธแม่วุ
โอ้โห
เอาเอาไม่อยู่กันนะ
โอ้พิษอันห้าต้มไข่มึงเอ้ย ปุ้ย อุ้ยสวัสดีค่ะคุณพ่อนพดล
เราตายแล้ว
เอาที่ใช่แล้วคือกับปุ้ยใส่เสียตัวนี้เสียเสียสาวหน่อยข้ามตัวคน
เดี๋ยวใส่เราก็รอดต่อ
อุ้ยเจ้าใส่ขึ้นมันกับไทยคือคือ
คือหยังครับ
คือกับที่ห้างเขากำเนี่ย
เออเขาหัวจักอยู่ดอก
อ่า
เขาหัวจักอยู่อย่ายำดูหลาย
จมตัว ว่าให้ไปจมจังไหน
จมแค่หยัง
ตีนั่นตีนี่
นั่นเพิ่นเศร้าเราเห็นบ่นั่น
เออตีหน้าตีหลังเนี่ยผู้ตีสาวหน่อยจังสั้นจังซี่
ผู้ใดไปหาตีเจ้าด้วยนี่
โอ้ยผู้มาตี
ไผล่ะ
แล้วเบิ่งออกร้อยห้าสิบอยากให้เขาเจ้าจ้างระเบียบคุณน่ะ สมองป้องฝ่ายมันไหล ใส่ละ เอา ใส่ละขอเสียงไทยบ้านขางัวเนี่ย เอาขางัวขางัว
ใส่หล่ะพี่น้องค้างว่า
อายกมือขึ้น
โอ้พี่น้องเจ้าอยู่ทางคุณติ
บ้านขางัว
ถามข้าวเพิ่นให้ยัง
ฝากความคืนฮอดไปฮอดบ้านขางัวเนี่ย
ฝากมาจังไหน
จ้างเลยเด้อหมอลำอย่าไปหาเบิ่งตะบันอื่นไหล เอาหยอกพื้น มันเป็นบ้านพัฒนาแล้วได้บ้านขางัว
เออ
เออ
พัฒนาแล้ว
กระเทยหลายหลายมีแต่มีหอดกระเทยเถ่า
ผู้ใดกระเทยเท่า
คอยนี่ละ
เอาเจ้าอยู่บ้านนั่นติ
โอบาบ้านเจก่อนเจโฮมบันวงค้อนสายนี่โอ้คอยว่ามัน ศูนย์ร่วมสังฆราชกระเทย ว่ามันเป็นตะคนเด้
แต่เกเกโฮมแอดมินเขานี่ติ
เออว่ามันเป็นตะคนเด้พอกระเทยเป็นหอดพระ
เป็นแบบไหน เอาพาว่ามันคนเด้อนี่
โอ้ยกะหาว่าเราหยอกคนนี้คือ
เออ
บุ้ยผู้ใดบุ้ยพ่อคอยจะเช่าเรียนตลก
เอาสีเศร้าสีเป็นได้เสียไม่หยังล่ะ
สิไปหาขายพัดขึ้นพญายนั่น
ขายดียี่ติบ่เนี่ย
โอ้ยไปตะล่ำตะลุยเอาไหนใครมีพัดยกพัดขึ้น
เอออายกขึ้นปาดจนว่าเหลี่ยมตา
อายกขึ้นยกขึ้นสูงสูง
ปาด
ยกขึ้นหมดทุกคนยกขึ้นอาซูมไฟลงหน่อยอายกขึ้นอาโบกสไลโบกสไลโบกสไล
ปาด โอ้ยผู้เจ้าก็เป็นบ้าน้ำเล่าเนาะ
เพิ่นละทายละว่าตีซุ่มกล้องหลายๆนี่ ว่าแต่พญายุทธออกมาละซึบลืบโลดเพิ่นขึ้นว่าอุ๋งอิงสิออกมาละว่าตี
โอ้ยเจ้าน้อยก็สิออกน้ำอยู่
เสียใจเด้อคันอุ โอ้ยให้ข่อยออกก่อนแล้วเนี่ยคันอุ๋งอิงกับโจยมนินออกมาข่อยจุบโลด
เป็นก็สิจุก
จังสีจังสีบ่ได้น้ำขอรอง
เอาไปเปิด
เอา
เอาเดี๋ยวกับของลูกสาวได้เอฟซีลูกสาวด้วยนะ
ลูก จ้าพ่อเอ้ย
ป่า
มากหลายมากขนาดสาวหน่อย
มักมองไหน
เอานอนหัวกหูเมียบ่คือขึ้นอีกแล้วว่า
หันหันฮอตขาวออกจากเมียเนี่ยนะ
หลวงปู่ ผู้ใดยิน ไปคอยไปสอยดาวน้ำเขามือนี่
ว่าไง
ได้แต่เลขห้ากับเลขสาม
หาได้หยัง
แกออกมามีแต่มามากับสไลด์ จับถึงเบอร์ศูนย์บาทนี่
ได้หยังวะนี่
อุ้ยรางวัลใหญ่ลดมันวะ
ปาจักรยาน
ลดดี
เมื่อจักบาท
ก็ดี ดีใจจนว่าขอโทษไปหาอีแม่
ที่แม่ยืนรถสะอาดดิ
เบิด เออเบิดสองพัน
เออสองพัน
อ่านว่าถ้าบุญน้ำเพลิน
ได้หยังแน่
รถดี เออผงชูรสมามากับฮอนฮอนเหลียงดิ เอ้าอยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็นอย่างครับ
เอามากหลายแต่แต่พอสงกรานต์แล้วยั่งยั่งอยู่ผุนเพิ่นล่ำแหม
ล่ำเลียงหยัง
จำป่าซีต้น
จำบาทที่ต้นอันปีนี้กะล่ำครับปีนี้กะล่ำ
เอออันนี้ ปีนี้ล่ำนั่นละคนซาวามวลไหล
เออ พี่น้องซาติ
เอออันนี้มีนักข้ามกองมันคอยมาก
เออนี่ละเรื่องนี้มีนะคำกองครับ
นั่นน่ะพระเอกยังกับพระเอกวัดศิวดลเราสิเล่นเป็นพระเอกจุลมณี
เออ พญาจุลมณี
เออพระราชจุลมณีเราสิเมียเมียเด้
มีเมีย
เมียเราสิซื้อว่านางอัคคี
นางอาคี
นางอัคคีนี่สิเป็นเมียผู้แรก
เมียผู้แรก
บาดเพื่อล่ะออกห้อนตนโตในแห่งสกุลไกลเดินทางออกประพาสป่าประพาสป่าไปแล้วจะได้จังว่าเห็นกวาง เห็นกวางอยู่ในป่า มาดิคุ้มทหารเลยจับกวางให้เราผ่อนว่าใครจับไม่ได้ตายผ่อนว่า
บาดแบบนั้น
กวางเลยเลียนไปเลียนไปท่านไหนท่านไหนไปพระนาจุลมณีสูบพี่ปัญญาจับภาษากวางเลียนไปผ่อนไปพ่อกองอยู่ทั้งโพน พากองออกมาโอ้ยเบิ่งบ่อใด
มีอย่างอยู่ในหัน
เขาปิดไฟ
โอ้ยกระเทยนายเจ้าคือว่าเราเราจะสิมาถามข่อยเห็นอย่าง
ข่อยมากข่อยมากพระเอกวัดหลายจังว่าข่อยน้ำมาได้เดี๋ยวนี้
มักเรื่องนี้เลยมันบ่
มักเลี้ยงจำปาที่ต้นมักวัดศิวดล
คันมักเราเห็นจะได้ปะเนี่ย
พวกก็ยังเห็นเราเนาะแต่ว่าต้องเอาเอาเป็นนิทานไม่ขอเบิ่ง
อยากเห็น เอาไปที่ท่าน
เอาตอนฉากผ้ากอง
เอาไปมันเลย
ผ้ากองเอานั่งเอกออกจากห้อง
เขาประท่านแจ้งตัวเลยครับ
เอาเพราะแกกระสร้างกับสิมาจ้างนี่ไหม
ว่าจ้างสิจ้างหลายปะเด
จ้างประมาณสามพันนี่ล่ะ
สามพันโอ้แต่พระเอกวัดก็บ่ได้น้องพูดเดียวนะ
อุ้ยสามปีกติทาวัดจะได้
อยากได้สั่งนี่
สามล้าน
เอาขายจะสั่นเอาล้ำสั่งนี่เนาะ
เอาฉากนี้ละ
เอาบักลามามาลูกมาเอาพญาจุลมณีออกสารนี่เลย อู้ เปิดตัวด้วยเพลงช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ จะเป่าคาถามหากบัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้น บวมเป่ง หน้าทองให้ลายพลอย นมก็ห้อยตรงเตงหัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
เศร้าเศร้า
คาถามหานิยมนะครับเพลงเด่นครับ จะร้องเพลงอย่าง
เอา อันนี้คาถามหาของกูนี่แหละ สวัสดีจ้าพี่น้องอีแหลม มึงลงมานี่มึงมารายงานตัว
สายอยู่สายอยู่สาย
อีปอบมันนี่ก็ไปไหนมาไหนก็ทำหนาคือลิงตลอดกูเบื่อมึงแต่
โอ้ย
เอ้า
แต่จะเป็นบ่มาเล่าแนวใหม่เนี่ยเนาะว่าแต่
บ่ให้คือลิงใส่กูคือหยังสั่น
คือหยังก็ได้ดอก
ว่าแนวใหม่ว่าแนว
โอ้ยนี่ละกูเบี้ยดีจากเสียงอีสานมากกันนี่ล่ะ
อาจารย์กูที่ว่าเนี่ยไม่ก็ได้แหลม
ไม่กะลิงไงกะลิงเว้าแนวใหม่แน่
เออกูว่าลิง กูว่าลิงก็ได้
ว่าว่าไหม
แหลมหันหน้ามาดู โอ้ยคนนี่หยังมาจังคือไก่ตีแท้ แม่มึงนอนอยู่แต่ในเหล้าที่เป็นอย่างคือมีเห็บกัดปากพ่อมัน เอาออกเนี่ยเดี๋ยวกูบีบออกไงมั้ย
โอ้ยหากินซีนมัน มันบ่แม่นเห็บมันบ่แม่นเห็บ
ไม่ยัง
ตุ้มขี่แมงวันกู
ว่าใช้เบิ้งให้เบิ้งน้ำในตุ้มฉี่แมงวัน
สมบขี่ใส่ปากมันบุเนาะ
คือดังโด่งแท้
เนี่ย
ฮัทพอแหลมมันคือดังโด่งแท้
โอ้ย มันมามาโดนกับขนขั้วแมงมาอยู่โลด
แหลมแหลม วันนี้คนหลายหลายเฮ้ย
ก็หลายจะได้งานฟรี
นะ
เอาไปดิ
ฟรีบ่ฟรีก็หลายดอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ
อย่ามาอย่ามาเบา
นี่ ฮะ
ขันเก็บบัตรจังร้อยสี่สิบบ่รู้ขันมาลงเฮียนสิล่ะพุทธ
มึงมานี่มึงมาเอาน้ำกูไอ้คนหลายหลายมึงบังด้วยน่ะน่ะ
อ่ะ
ร้านค้าร้านขายคือจะขายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
มันหลายแต่คนที่ซื้อร้านค้าบ่ได้ขายดอกแม่ค้าหนาบูดอึ้งตึงบ่
เอาสิมานาบูได้ยังไม่ได้เสร็จแล้วขายของดี
พอพอเขาเจ้าบ่ท่านมีเงินคนมาเบิ่งเขาเจ้าเลยบ่ซื้อ
ขายของบ่ดี
แม่น
ขายบ่ดีคือมาถามกู
เอาเฮ็ดจังได๋
ไม่กูมีคาถาดีได้เดี๋ยวนี้
เอาได้มาจากวัดใดเฮ้ย
บ่ได้มาจากวัดไหนน่ะนี่แหละสูตรของกูเองแหละ
อย่าเอาคาถามาหันเด้อ
ลอกว่าเบิ่งเอา
ถ้าอยากขายของดีเด้อ
เฮ็ดจังได
ให้เพิ่นเซ็น
เอาแล้วที่ไปเก็บน้ำไข่เรา
ตื่นเช้ามาไล่หาเก็บเอา แต่ว่าบางแรงนี่กูตกใจคือกันเนี่ย
ตกใจเรื่องหยัง
ตกใจตัวเพิ่นจูดผู้อยู่ท้องบุญ
มันจุดจังมันนี่แหละครับงานใหญ่บรรจุดผู้เลยครับ
ธรรมดา
แม่มันก็เปิด
ครับ
แต่มันแปลกหม่องนึง
แปลกมองไหน
บ้านกูนี่เขาเอิ้นผู้
โคราชเนี่ย
ใช่
อยู่อำเภอไหน
เนี่ยเขาเรียกว่าจุดผู้
ผู้เนี่ย
อ้าว
เอาบ้านคอยใช้พุ่มกับจุดผู้คือกันสารคามกับจุดผู้ครับ
นี่ก็เรียกจุดผู้
จุดผู้ครับ
แต่ว่าบ้านอุ้มจันเขาบ่เรียกจุดผู้
อ๋อบ่เรียกจุดผู้เขาเอิ้นหยังคัน
เขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้น
ตกใจเขาบ่เอิ้นผู้ได้ทั้งนี้
เอิ้นยังไง
พอแต่ผู้ขึ้นปุ๊บตุ้มอุ้ยหี
โอ้
โอ้ตกใจ
เออ
ในวัดในว่าจะหาบอก
ว่าจังไดก็
ผู้แตกผู้แตกตุ้ม
อุ้ยหี
อย่าย่ำดูในวัดในว่า
มันบ่ได้หยาบ
ฮะ
มันหยาบมันของหยาบ
บอบอบอเจ้านี่ไปศึกษาใหม่เด้อ คำว่าหีไม่หยาบนะเป็นภาษาบาลี
นี่
เอ้าบ่เห็นพระเพิ่นท่องดิ
ห้องมองได้
อาสังขหิตังนะอาสังขหิเต อาสังขหิตังนะอาสังขหิเต หิติหิตังเต็มวัดอยู่
อุ้ยอย่าบอกไปตัวติดตัวเดียวมัน
อันนั้นยังบ่พอได้ตอนลงได้ป่ะนี่ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ
โอ้ยยังพยายามอยู่แนวมือนี่จะมาเล่นครับในวัดในว่าครับแม่น
เพราะฉะนั้นแล้วคันผู้ใดเห็นหีให้ยกมือไหว้
เนี่ยแน่
โอ้ยสอนแม่สอนเลยพ่อแหลม
ขอร้องขอขอร้องในวัดในว่าจะสะเบาเสียงผี
มันเป็นหยัง
พระที่กล้วยแขก
โอ้ย
เอาให้กูทำนะแหลม
จะมันหลวง
อ่ะ
เป็นหยังพระจังมักให้พร
อ่ะ
เออนี่สงสัยคือกันว่ะ
สงสัยปะ
ไม่บ่รู้บ่รู้บ่รู้
สงสัย
สงสัย
สงสัยกูจะ
เออ
เอา
บอก
มันเป็นธรรมเนียมของพระบ่แม่นติ
อ่า ที่พระเพิ่นให้พรน่ะที่แรกเพิ่นสิให้มีทิน มีทินผัดเมิดเพิ่นเลยให้พร
ข้างนอกก็ให้เพิ่งมาอัดปาก
แล้วเป็นหยังพระเป็นหยังเพิ่นจังมาให้ อันเป็นหยังเพิ่นจังมาให้พระสวด
เอาคือสวด
เพิ่น เพิ่นก็บ่ให้แม่ชีบุญสวด
เอามันปิด อันนี้มนต์เพิ่นไปเพิ่นก็ไปตั้งบุญคุณ มันเป็นกิจของสงฆ์เพิ่น
เงี้ยไหนนี่
ฟังนะ
ก็สวดตัวเนาะ
วัดมือเลยฟังดู
นี่เพิ่นหันหนีแล้วเพิ่นหันไปแล้วเพิ่นหันไปแล้วขอบคุณ
อันพระเพิ่นก็สวดมันเป็นเรื่องของเพิ่นได้ล่ะ
มาเบาเรื่องครับบัดนี้เออบัดนี้เราไหนเนี่ย
ไปยังยังคอยหันหนีอยู่จังวะ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
ย่านกูได้
เอาพี่น้องเป็นยังไงบ้างพี่น้องสบายดีกันทุกคน
อ้าว
เอาไม่สบายเขาจะมาดูมึงเหรอ
เนาะ เอา โอ้ยกระถามข่าวข่าวธรรมดา
ว่าสบายกันอยู่โรงพยาบาลบุญแอปป่านนี่
นั่น
สร้างเป็นเนาะ
เฮ้ย จังสี่ดอกแหลม
ว่า
เซลหมอเพียน
ละลาบละล่วงเนาะอีมอด
โอ้มันจะมาลาบมาเลาะเพื่อน
กูเนี่ยกูเนี่ย
เพื่อน เซียว
หมอโอ้ยถอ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 ย
กูมีโอกาสกับตอนออกหน้าห้านนี่แหละ
บอกไปบ้าง
ให้เกียรติแล้วเนี่ยขอโทษด้วยพอเด้อลูกหลานล่วงเกินพ่อ
หอมแก้มพ่อพ่อจังเศร้าเครียด
เอาละ
อีปอบเนี่ยเฮ็ดเขาเฮ็ดกับเฮ็ดน้ำ อันกูรุ่นพ่อมึงกูได้มึงก็นับถือหรือหากูแน่
นับถืออยู่ขันอยู่หน้าห้านนี่เป็นเซียวเป็นหมอ
โอ้
เซียวอีหมออีแหลมอีห้าอีขวามึงอีห้าแดกดัก
โอ้อยู่ไหนไม่นายไม่นายไม่ที่นี่บ่ถือกัน
เออ
ที่หมอ
อีเวนต์ตะบังไฟอีเวนต์ตะไล
อย่าเบาไร
เอาว่าไม่ใช่หมอดก็ไม่ใช่แหลมเช่น
คันแม่นออกไปหลังห้านเลยเจ้าพ่อแหลมผมขอโทษนะ
เดี๋ยว พ่อหมอด
ฮะ
ไม่ใช่แหลมมูเจ้าคือได้มาแต่เสียงอีสาน
ใครเป็นพ่อมึง
เอากระเจ้าเป็นพ่อ
มึงมาเอิญพ่อเอิญพ่อใครเป็นพ่อมึง
เจ้าก็เป็นพ่อ
เอิญไหมเอิญไหม
จี
เจ๊จะได้กูก็เป็นกะหรี่อ่ะ
หนู
หนูน่ะมันมึง
พี่
เอิญกูนี่เอิญพี่
พี่
เออ เออข้าหลังน่ะจำใส่กระหมองนี่มีพ่อกระหมองอ่ะ
มีอยู่
กูนี่หลายโพดกระหมองกูเนี่ยย่ำเศร้าออกหอตากู
ตากระหมองออกตาเลย
แม่นออกอยู่นี่สองทาง
เอี้ย เอี้ย
นี่ยัง
คือว่า
คือคือไหนมาอยู่นี่แต่กี้คือเห็นอยู่เสียงอีสานหุ่น
เอามาอยู่นี่มันเป็นอย่าง
เอาตั้งแต่ผู้มาก่อนกับเขาเพราะยังหรือยังสิมาตืมกันอีก
อยู่ใส่กับคือเก่านั่นแหละพี่น้องแฟนเพลงกับไข่ความหักความเมตตาคือเก่าเอฟซีสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเป็นหักเป็นแพงคือเก่า
แต่ว่าก็ดีได้เนาะ
ดีมองไหน
มาอยู่เจ้ามากหาแล้วเจียวผู้มาก่อนไปเจ้าก็จะได้แทนเล่า
ไหนล่ะ เว้ย
อีเวอร์
ซ้ำแซงเบิดก็
ลูกอีตาแบด
ไม่ยังตาแมท
ไม่อย่าง
ลูกอีแตกหมา
เอาอะไรที่ถามเลยพ่อ
กูบ้านเนี่ยควายอยู่
เออแล้วยังแข็งแรงนี่ยุคปีนี่พ่ออายุจักปี
ไม่เมื่อไหร่เราเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
จะไปซื้อเลขแล้วล่ะ
เจ็ดสิบห้าเอออยู่ได้สองปีอยู่พ่อ
แต่ว่าสัญญาปีเกสองผมเด้
ปีเจ็ดสองห่วยไม่ได้สี่ติมแล้วนี่
ปีละปีละ
อยู่บ่วัด
อะไรยติเขาตีแก
อยู่ดีมีแห้งนะพ่อ
มานี่พ่อมอด
เดี๋ยวจะ
อ้าวเจ้าเอา
คอยสิพาฟังลำ
อ่ะ
คอยสิพาฟังลำเลียงจับป่าสีต้นมาเบิ่งพระเอกวัดศิวดล
พระเอกวัดศิวดล
กำลังสิออกมา
ห่วยกูมักต้นแหลมอีเซียวอีหมออีให้แดกดัก
อัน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 
มึงจะมาดูอะไรที่สุด
เออบางแรกหั่นละ
เออ
ใช่ล่ะ
ยายแหลมยายแหลม
เออ
มัน กูว่ามันจะเอาของมาให้กูว่าเอามาฝากกู
เอามึงกินขี่มาทีแหลม เอาผู้ใดจะเอาของมาฝาก
ยายหนึ่ง
เด้
เออเอาไปมา ยายยายเอาของมาฝากดิบ่วัดที่บ่ดลอยู่ใส่
พิจารณาเจ้าของ
โอ้ โอ้ยสะออดดนตรีอยู่ในพ่อ
รับเพื่อนนะ
ห่วย